เพราะอย่างไรก็ตามค่ะ ด้วยแรงปรารถนาด้วยสิ่งที่เราปฏิบัติ หรือสิ่งที่มันปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเราทุกวินาที ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต หรือไม่ว่าจะเป็นการใส่ใจเป็นวินัยของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่เราได้รับอยู่แล้ว นั่นคือสิ่งที่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเรา อยู่ที่ว่าเราจะรับหรือเปล่า ถ้าสมมติว่ามีคนเอาไอติมมาให้คุณกิน ถ้าคุณไม่กินไอติมคุณก็แค่ละลาย เหมือนเราซื้อไอติมมาถ้วยหนึ่ง โอ้เขาตักจนมูนเลยนะ พอเรามาโดนลม โดนแดด โดนอากาศ ไอติมที่อยู่ในถังตักออกมาแล้วจะค่อยๆละลายละลายละลายและละลายหายไป เหมือนกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ ถ้าเราเรียนรู้และเราไม่ได้ลงมือ ถ้าเราเรียนรู้และเราไม่ได้ปฏิบัติ ถ้าเราเรียนรู้แต่เราไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับคนอื่น ก็เช่นเดียวกันค่ะ มันก็จะค่อยๆเลือนลางหายไป เหมือนกับปาฏิหาริย์ที่เราได้รับ ถ้าเราไม่ใส่ใจ เราไม่ได้เอาปาฏิหาริย์นั้นมาใช้กับตัวเองในสิ่งที่เราได้อยู่แล้ว บอกเลยค่ะ ปาฏิหาริย์นั้นก็จะไปอยู่กับคนอื่น ไม่ได้อยู่กับเรานั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ญาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ